Running, running, no. Hold on, don't let go. Running, running, no. Keep running.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมอันนี้ก็คลิปดองเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นผมก็ต้องมาพากเอานะครับ ก็จะมาสอนแวน คือไม่ใช่อะไรหรอกมัน buff มาใหม่ครับ ก็เลยเอามาเล่นให้ดู ก็ buff ดาวกระจายทั้งสามสีครับให้มี damage แรงขึ้น แค่นี้รู้สึกรู้สึกนะว่าจะแค่นี้จะไม่ได้ว่า buff อะไรอีกแต่เด่นๆก็คือตรงนี้นะครับ จริงๆต้องเจอไฮยาเตะผมก็งงเหมือนกันทำไมเจอเคสเคสน่าจะมา roam ให้ก่อนไฮยาเตะอาจจะเข้าช้าหรือไม่ก็ไปทำอะไรอยู่นะครับ ซึ่งแน่นอนเรากดได้อยู่แล้วสำหรับเคสนะ เพราะแวนมันเป็นฮีโร่ carry ที่ได้เปรียบพวกตัวระยะใกล้ที่เป็นพวก fighter tank นะครับ แวนมันจะได้เปรียบมากเพราะว่ามันมี stun นะครับ แล้วก็ยิ่งยิงเนี่ยมันก็ยิ่งวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ จาก passive ของมันนะครับ ก็เลยทำให้เราสามารถ kite ได้ครับเนี่ยสองหนึ่งก็ยังได้ถ้าสมมุติว่าเขาเป็นตัวแบบ damage เบาๆ แล้วก็ไม่ใช่ตัวพิวอะไรนะ เราจะทำอย่างนี้ได้นะครับ เราจะแพ้ด้วยกันเองก็น่าจะเป็นแบบ carry ด้วยกันเองนะที่เราจะแพ้บางที เช่นแบบไฮยาเตะเงี้ย อ่า ถ้าเขายืนดีๆปาแต่ skill หนึ่งเราแพ้แน่แหละ เรา stun ไม่ถึง อันนี้ในกรณีนี้นะ แต่ถ้าสมมุติเจอพวกเคส พวกโอเมนหรือลิโป้อะไรพวกนี้ที่เป็นพวก fighter คือแวนมันจะได้เปรียบมากนะครับ เมื่อกี้นะป่าเขาเป็นฟลอเรนติโนนะครับ เราสามารถที่จะไปยืนตรงเนี้ย เมื่อกี้ตรงน้ำอ่ะเราไปดูได้ครับว่าเขาจบไหน ถ้าสมมุติเราไม่ได้มากับ roam ส่วนตัวนะ คือถ้าเรามากับ roam roam จะเป็นคนเช็คป่าให้แล้วก็บอกใช่ป่ะว่าป่าเออจะไปจบที่เลนไหน ถ้าเขาไม่บอกปุ๊บเราก็นั่นไปดูตรงนั้นเอาก็ได้ครับ เพราะว่ามันก็ต้องฟาร์ม creep กองเล็กใช่ไหมล่ะ เราเดินไปก็เห็นพอดีอ่ะพอเห็นเราก็เข้าป้อมไว้นะครับ ก็แค่นี้แหละ นี่น่าจะเอาบังกรแล้วครับ ทีมตรงข้าม เราก็ยืนยืนไปนะครับผมไม่มีอะไรมาก คือตัวมันเล่นไม่ยากหรอก <laughs> มันไม่มีอะไรซับซ้อนเลยไม่เลยไม่รู้จะสอนอะไร <laughs> มันก็มีแค่ stun มันก็มีปลาดาวกระจายก็มีหลายสีอันนี้ตอดป่าเขาครับ ป่าเขาจะตายแล้วครับ เนี่ยเราก็ตีฟรี แต่ผมยังไม่ flicker เข้าไป kill นะ เนี่ยช็อตเนี่ยต้อง kill ละ ตีไปครับผม เคสซับเกาะให้ครับแม่งไฮมากเลยปะเลย flicker ไปปา stun ครับไฮกว่านั้นอีกคือแม่งไปหยุดอยู่ตรงพุ่มพอดีแล้วก็ ulti ออกไปได้ <laughs> อดเลย ก็เลยเอาไฮยาเตะแทนนะครับปึ้ง เมื่อกี้ครับผม จริงๆ เคสซับเกาะให้ครับผม รอดไปอีก ก็เลย flicker ตามไปตัน flicker ตามไปตันปุ๊บไปหยุดตรงป่าพอดี map มืดยิงไม่ได้อีก <laughs> สุดยอดเลย เสียทั้ง flicker เสียทุกอย่างครับ ไม่ได้ เหลือนิดเดียวไม่เป็นไรครับ ถือว่าตอดได้ไง เคสเวลสามนะครับ ตายแน่นอนกันป้อมไม่อยู่หรอกเวลไม่สี่เวลสี่ก็เขาอาจจะรอด เอ้ยไม่น่ารอด แต่อาจจะกันป้อมทัน แต่แต่ไม่น่าจะรอดก็น่าจะตายอยู่ดี แต่น่าจะกันป้อมทันครับ ถ้าเคสเวลสี่เมื่อกี้นี่ครับผม คือเราก็วิ่งยิงยิงแล้วถอยยิงแล้วถอยไปเรื่อยๆครับ หลักๆ คือถ้าจะให้เทคนิคก็คงจะมีแค่ อ่ะอย่างช็อตนี้นะครับ ผมไม่รู้นะว่าไฮยาเตะเขา lag หรือเปล่าเหมือนจะ lag ครับเขาแลนิ่งๆทัดหนึ่งถามถามว่าทำไมผมไม่ stun นะครับ เพราะว่าการ ulti ครับเผื่อเขา ulti สวนมาผมจะได้เอา skill สองเก็บไว้ stun ulti เขานะครับ ผมก็เลยไม่ได้ stun ไปจังหวะแรกนะครับ เลยยิงธรรมดาไปก่อนนะครับ อันนี้เคสมาอีกตัวนึงครับ อันนี้ตอนแรกคิดว่าจะ kill ไม่ได้หรอก พยายามทำให้เคสเสีย ulti เฉยๆแหละ แต่ไม่ใช่ <laughs> แม่งดันเอ่อได้เฉยเลยนะครับ เพราะว่าลิงมี buff แดงเนาะมัน slow รัวๆครับ ต้นเกมเคสมันไม่มีรองเท้ามันก็เดินไม่ออกนะครับ ก็เลยได้นะครับ ประมาณนี้คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก จริงๆแวนผมทำแบบลง rank เอาไว้ครับ แล้วก็ อ่าตานั้นก็ออกมามีอะไรให้ดูเยอะนะครับ มีอะไรให้สอนเยอะ ซึ่งไม่ใช่ตานี้ เพราะว่าตาเนี้ยไม่ได้ลง rank ตานี้ธรรมดาครับ คลิปนั้นถามว่าหายไปไหน อันนี้ผมกด ulti ผิดนะ <laughs> ผมจะกดเลื่อน map ไปโดน ulti เฉยเลย ก็เลยออกนะครับ ไม่เป็นไร นี่โอเมนครับผม stun ไป คือไม่รู้จะสอนอะไรจริงๆนะ เพราะว่าสำหรับตัวมันอ่ะ ก็ถ้าจะสอนก็คงจะมีแค่ ulti เรานะครับ ulti เรายิ่งใช้ใกล้ๆมันก็ยิ่งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามเอา ulti อัดหน้าทีมตรงข้ามนะครับ เวลาโดนเข้ามาล้วงเนาะ เนี่ยอันนี้ผมจะไม่ stun เห็นปะผมจะเก็บ stun ไว้ครับ แต่เหมือนเขาจะ lag อ่ะเนี่ยมันเหมือนเขา lag เนี่ยน่าจะ lag เนี่ยคือไม่รู้อะดูดูทรงแล้วมันมันเหมือนคนน่าจะ lag อะมันไม่เหมือนคนเล่นปกติอะ จะว่าจะว่าเล่นไม่เป็นก็ไม่น่าใช่นะมันก็ไม่น่าเยินยึกยึกยักยักเล่นไม่เป็นมันไม่เกี่ยวนะใช่ไหมล่ะเออมันดูแล้วก็น่าจะ lag อะครับเขาอาจจะเน็ตไม่ดี ผมก็ไปฆ่าเขาผมไม่รู้เว้ยแต่มาคิดดูอีกที lag ปะวะเอออะไรอย่างงี้นะครับ เซต item ไม่จำเป็นต้องใช้เซตนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ทุกคนถนัดเนาะผมถนัดแบบนี้นะครับ ตามใจเลย นี่ฮะ stun ไป ใกล้เข้าใกล้ก็ stun ครับ เมื่อกี้ ulti ไม่ไม่ไม่ทันนะครับผม ulti ไม่โดนนั่นแหละ kite ไปเรื่อยๆครับผมตัวมันอย่างที่ผมบอกมันวิ่งได้ยิงได้เนี่ยเรา kite ได้ปุ๊บ อ่าเราช็อตนี้มืดเปิด ulti มาเราก็ stun แล้วก็ยิงยิงยิง stun แล้วก็ยิงครับเราจะได้ passive ครับมันก็จะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆแหละพอเราทำอย่างนี้นะครับ มันก็จะสามารถเข้าไปเอ่อเข้าไป เขาเรียกว่าไงการ kite อ่ะคือการวิ่งยิงได้เรื่อยๆด้วยความที่ว่ามันยิงแล้วมันยิ่งเร็วขึ้นแล้วถ้าเราได้ buff แดงมาอีกมันก็จะ slow ครับ slow แล้วทำให้ฝั่งข้ามเคลื่อนที่ช้าอีกแล้วนอกจากนั้นเนี่ยเรายังมี skill stun อีกนะครับอันนี้สองหนึ่งเนาะเนี่ยพยายาม kite เนี่ยวิ่งยิงวิ่งยิงวิ่งยิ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 ง ulti ปุ๊บอ่ะโดนนะครับโดนไปปลายอ่ะยิงยิงปุ๊บปุ๊บอ่ะเคสซับเกาะให้อ่ะยิงยิง <laughs> ก็ยังตายอยู่นะครับเห็นไหมบางทีมันสองหนึ่งได้เลยถ้าเจอตัวที่แบบอ่าช้าๆหน่อยนะครับไม่ไม่สามารถแบบทำอะไรเราได้ในช่วงต้นเกมเนี่ยบางทีมสองหนึ่งได้เลยประมาณนี้อ่ะบางคนก็อาจจะสงสัยว่าอ่ะแล้วคลิปที่ลง rank หายไปไหนล่ะคือผมเซอร์เองแหละผมดันไปกดลบผมนึกว่าผมลงไปแล้ว <laughs> ผมก็เลยไปกดลบคลิปนั้นออกนะครับก็นั่นแหละเลยทำให้กลายมาเป็นคลิปนี้แทน <laughs> ก็คือไม่ลง rank นะครับตายครับไฮยาเตะ เรียบร้อยครับไม่น่ารอด ซุปน่าจะถ่ายได้อยู่แล้วล่ะเรียบร้อยซุปถ่ายแม่นด้วย ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ อย่าลืมนะครับมันได้เปรียบพวกตัว fighter เพราะฉะนั้นแวนเนี่ยเวลาที่เราจะเลือกมาถ้าฝ่ายตรงข้ามมีพวกตัวที่มันแบบเข้าไม่ถึงเราหรือว่าโดนสามารถโดน kite ได้ง่ายๆเนี่ยแวนก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีนะครับอ่ะอย่างฟลอเรนติโนนะเนี่ย stun stun ตีตีอาจจะด้วยของต่างด้วยครับมี Frost Cape ด้วย slow เข้าไปอีกเนี่ยตีตีตี stun ulti ปึ้งตายแล้วเห็นปะคือเขาเป็น fighter ที่แบบกว่าจะเข้ามาถึงตัวเรามันไอ้นี่ไงมันเสียเปรียบมันโดนเราตอดไปก่อนนะครับแล้วเราก็มี stun มี slow จาก Frost Cape ซึ่งมันได้เปรียบคือเหมือนมันทำ damage ไปก่อนที่ฝ่ายตรงข้ามจะเข้ามาหาเราได้ครับอันนี้คือข้อดีของมันเลยนะครับที่ได้เปรียบพวกตัวพวกนี้เนาะ เนี่ยอันนี้แทงป้อมให้ทีมได้ก่อนไปก่อนนะครับไม่เป็นไร อ่ะไฮยาเตะ ulti ออกไปแล้วครับ แล้วก็ยิงป้อมครับ ไม่มีอะไรจริงๆคือแค่ buff มาดาวกระจายแรงขึ้นก็เลยเอามาเล่นให้ดูก็แค่นั้นเพื่อเป็นแนวทางครับ โอเคตายด้วย เมื่อกี้อ่ามี flicker อยู่นะครับแต่ว่า flicker ผมเนี่ยไม่ได้ใช้หนีเลยตานี้ก็เลย flick เข้าไป kill ซะส่วนใหญ่ครับอย่างที่เห็นตั้งแต่ต้นเกมแล้วจะเป็นการ flick เข้าไป kill ซะมากกว่านะครับ เมื่อกี้มันได้ไงอ่าแถวนี้ฟลอเรนติโนไล่เพื่อนเราก็ตามครับเหมือนเดิมครับ ตามไปครับก็รอยิงครับเนี่ยไอ้จริงๆช็อตเนี่ยมันไม่ควรทำนะเพราะถ้าฟลอเรนติโนแอบอยู่ในพุ่มแล้วหันดอกไม้มาสวนอะโอกาสเสี่ยงเยอะมากเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยผมเกือบตายนะ แต่คือถามว่าทำไมผมถึงทำนะครับคือถ้าผมไม่ไล่มันก็ไม่มีใครไล่ผมจะไม่ไล่เมื่อกี้มันก็ยังไงยังไงอยู่นะครับมันก็เลยต้องไล่แต่ก็พยายามจะระวังดอกไม้เอาไว้นะครับผม <coughs> โอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงคือ <coughs> พูดในมุมของฟลอเรนติโนนะเมื่อกี้ถ้ายืนอยู่ในป่าแล้วปาดอกไม้สวนแล้วเข้ามา combo ผมผมก็ยังมีโอกาสตายได้อยู่ครับแต่ด้วยความที่ว่าของเรามันนำด้วยส่วนหนึ่งเลยอาจจะทำให้เราได้เปรียบนิดหน่อยนะครับที่เมื่อกี้เราอาจจะรอดไปนะครับ ประมาณนี้แหละก็เลยเป็นโอกาสให้เราไล่นะครับก็เลยไล่เนาะ จริงๆนะถ้าเลือกคลิปนั้นน่ะไอคลิปที่ลงแรงอะกับคลิปเนี้ยผมเลือกลงคลิปนั้นดิถึงแม้คลิปนั้นมันจะแบบ ไม่ได้บูเท่านี้อะแต่ว่าคลิปนั้นแลมีประโยชน์กว่าจริงๆพูดถึงอะ <coughs> เพราะมันมีช็อตที่สามารถสอนได้เยอะกว่านี้ครับผมอันนี้มันไม่ค่อยมีอะไรไม่รู้จะสอนอะไรจริงๆอ่ะมันธรรมดามากเลยเนี่ยมันคือการไล่ยิง ซึ่งแบบฝ่ายตรงข้ามเป็นตัวพวกเนี้ยที่เลือกแบบตัวพวกนี้มานะครับ ทำให้เราแบบสามารถไล่ยิงได้นะครับ อันนี้ตอนแรกคิดว่าจะตายแล้วนะครับผมต้องสู้นะช็อตนี้มันหนีไม่พ้นจริงๆคือถ้าจะตายมันตายตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่มันยังรอดเฉยแล้วผมก็เลยตีเพิ่มเลือดกับ creep ไปนะครับแล้วก็เหลือหมึกอยู่ซึ่งหมึกเข้าไม่ถึงตัวเราอยู่แล้วครับเรามี stun slow ครับก็เลยยิงได้นะครับไม่ต้องกลัวเขามาล้วงเนาะ เพราะหมึก skill dash มัน mobility มันต่ำครับ มันชนะตัว mobility ต่ำๆเออพูดงี้ก็ได้เผื่อบางคนเข้าใจภาษานี้มากกว่าแต่ด้วยความที่ว่าความเซอร์ของผมเองไปลบคลิปนั้นออกนึกว่าลงไปแล้วเลยจบเลย <laughs> อดดู เพราะคลิปนั้นมันมีช็อตหนึ่งช็อตอ่าสามหนึ่งนะครับเข้าไป kill carry ทีมตรงข้ามแล้วก็โดนลุมอยู่อีกสองตัวนะครับแต่รอดออกมาได้ก็เลยอยากให้ดูครับว่าทำยังไงแล้วก็มันไอ้นี่ยังไงก็เลยอยากจะเอามาสอนแต่ช็อตเนี้ยมันไม่มีแต่คลิปเนี้ยมันไม่มีอะไรเลยจริงๆคือเขาเข้าไม่ถึงผมเองแล้วผมก็ยิงฟรีได้ก็มันก็แค่นั้นนะก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดอะไรรู้สึกว่ามันอาจจะธรรมดาไปสำหรับบางคนนะครับ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับผมเนี่ยใครใครใครพยายามอย่าโดนดอกไม้เขานะครับถ้าเป็นไปได้แต่เมื่อกี้ผมพลาดไปโดนเองแหละเลยเกือบตายนะครับแต่โชคดีนะที่ เรายังโจมตีแรงอยู่แล้วก็ด้วยความที่ว่าฟลอเรนติโนอาจจะของตามเรา ตามเราอยู่ส่วนหนึ่งด้วยครับ จะเห็นว่าผมพยายามแบบ stun แล้วก็จะยิงสุดระยะ คือมันจะมีระยะยิงอยู่ใช่ไหมเนี่ย เวลาเรายิงฮีโร่ทีมตรงข้ามอ่ะ เห็นวงนี้ไหม เราพยายามยิงให้มันแบบฮีโร่ทีมตรงข้ามอยู่ปลายวงเลย เราไม่ต้องเข้าไปใกล้เขาอะ ถ้าเขาเป็นตัวแบบประเภทแบบ combo เราชุดเดียวเรามีโอกาสตายเงี้ย พยายามเราหลบ skill นะครับ เราก็ยิงอยู่ห่างๆนะ แค่นี้แหละ ก็ไม่มีอะไรมากครับ คือตัวมันไม่ค่อยมีอะไรให้สอนด้วย ulti มันเวลาถ้าใช้โดนเนี่ยเยอะๆนะครับ หลายลูกเนี่ยมันจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะหนีเนี่ยพยายามใช้ ulti ให้โดนเยอะๆนะครับ มันจะได้มีวิ่งเร็วออกมานะครับผม แล้วก็ได้ damage ที่แรงอาจจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามหนีไปได้ก่อนนะครับ ประมาณนี้ อ่านี่ช็อตนี้นะครับ เห็นไหมมันไม่มี มันฮีโร่ทีมข้ามมันเป็นแบบนี้ไม่มีอะไรเข้าถึงผมได้ ยืนยิงนิ่งๆยังได้เลยครับ ไปแล้วครับผมหนึ่งตัวครับผมสำหรับเคสครับ โอเมนครับ ตับ นี่ครับผม เนี่ย เนี่ยก็ยิงไปเรื่อยๆ เนี่ยเขาเข้ามาปุ๊บ stun มีฟอร์สเคปอีก slow ครับ อ่ะช็อตนี้ได้นะครับ เนี่ยสองหนึ่งได้เลย ปับ นี่ครับ ได้อีกตัวครับผมปับ ฟอเรนติโนโดนผมไขอยู่นะครับปึ๊บปึ๊บเห็นจะตายแล้วเลย flicker kill เลย ปับ หายสิ mega kill เรียบร้อยครับผม mega kill ไป แต่มันแลธรรมดาว่ะมันรู้สึกไม่ภูมิใจเลย จริงๆสำหรับ mega kill ช็อตเนี่ย เพราะว่ามันมีเพื่อนช่วยครับ มันไม่ได้แบบหนึ่งต่อห้าไง เลยรู้สึกไม่ภูมิใจก็เลยเฉยๆครับ เพราะอย่างที่บอกต่อให้คลิปเนี่ย mega kill อ่ะผมยังอยากลงไอคลิป rank นั้นมากกว่าเลย คลิป rank อ่ะสกอร์ไม่สวยเท่านี้หรอก แต่รู้สึกดีกว่า มีช็อตให้สอนเยอะกว่าครับวันนี้ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เนาะ ก็เป็นแค่นี้ครับ จะบอกว่ามัน buff มานะครับผมก็มาเป็นประมาณนี้สำหรับตัวแวนนะครับ buff ดาวกระจายมาแรงขึ้นถือว่าโอเค ปกติก็เก่งอยู่แล้วนะครับ แต่เก่งในแบบของมันเนาะ หมายถึงแบบเก่งแนวแบบกดพวกตัว mobility ต่ำๆได้ เวลาเราจะเลือกไปลง rank เนี่ย เราเห็นฝ่ายตรงข้ามเลือกตัวแบบ อ่ะอย่างที่ผมว่ามาเราก็สามารถเลือกแวนมาแก้ทางพวกตัวพวกนี้ได้ครับ เนี่ยอย่างตาเนี่ยที่มีแบบโอเมน อ่า เอ่ออะไรนะฟอเรนติโนหมึกอะไรพวกเนี้ยมันเป็นตัวที่แบบ เราเราชนะทางทั้งหมดเลยนะทั้งสามตัวนี้มันทำให้ได้เปรียบนะครับ ในตานี้แค่นี้แหละ ไปละบ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ